คือเอาไว้ตรงนี้ยืดซี่ตัว หนูไม่ เลย
ยังไม่เคยฮะ
ก็วิลล่าเราทั้งหมด15 ไร่
ให้ดูห้องพักกว้างๆนี่คือห้องของเรานะคะ แล้วนี่ก็คือสระว่ายน้ำของเรานะคะในห้องพูลวิลล่าอันนี้เนี่ยคือมันจะมีที่กั้นสำหรับเด็กได้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบ request ขอเขาได้เหมือนกันตัวนี้ อุ้ย กินอะไรครับ <laughs> อร่อยไหมครับ
ไอ
นี่มาการองนะคะนี่
ใช่
เป็น complimentary อยู่ทำแบบน่ารักมากเลย นี่ที่จริงมันมี4ชิ้นนะพี่เฟย่าไปชิ้นหนึ่งละ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะอันนี้ครับ
Thank you นะ กินก่อนนะกินก่อนนะ
ครับผม
กินก่อน
<laughs> อันนี้ก็คือเป็น complimentary ของเขานะคะเนี่ยน่ารักมากเลยดูสิ มีแก้วของเด็กให้ด้วยนะคะน้ำของเขานะคะ เป็นน้ำกระป๋องนะคะ มีไมโครเวฟมีอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้เซฟแล้วก็ตู้เย็นนะคะ อันดูเปิดดูตู้เย็นสิ ตะดาน นี่ แล้วก็อันนี้คือก็มีน้ำให้ฟรีอีก2ขวดนะคะ นอกนั้นคืออันนี้คือพวกนี้คือต้องเสียตังค์นะ เขามีแบบว่าเป็นชุดคลุมสำหรับเด็กให้ด้วยนะคะ ดูสีน่ารักมากเลย ทำอะไรอยู่คะ นี่เขามีของเล่นให้ด้วยจ้า ว้าวรถไฟหมุนแล้วค่ะ ชูชู
ปี๊บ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 
อ้าวปาเก้นครับปาเก้นถืออะไรมาครับ
เสียบกัน
ปาเก้นจะว่ายน้ำแล้วเหรอ ตรงนี้คือจะเป็นที่นั่งข้างนอก ตรงนี้นะคะเขาก็ มีแบบว่ายากันยุง มีสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะ เขามีรองเท้าเด็กให้ด้วยนะ โอ้น่ารักมาก และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ <laughs> เปิดมาตรงนี้เขาจะแบบว่าเป็นเขาจะแยกนะคะ
แย่แย่
ห้องอาบน้ำเป็นห้อง shower แบบนี้นะ อีกห้องนึงนะ ก็จะเป็นโถชักโครกแบบนี้นะคะ มีแก้วเด็กให้ด้วยนะคะ น่ารักมากที่นี่ ปลื้มเลย นี่ก็จะเป็น mouthwash นี้อะไร โอ้ Shower cap นะคะ อะปิด เอาปิดไฟครับ กดครับ กด1ครั้ง เอ้ย เอ้ย ฟาเกน นี่ ฟาเกน ฟาเกนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พร้อมยัง
ผมอีฮ่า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 
โอ้โห พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เป็น shark แล้วนะครับ ว้า ทีละคน โอเค อ้าว ต่อไป ตาเฟตาฟาเกนครับ ว้า อุ้ย ป๊าหายไปแล้ว ที่นั่งจากุชี่ตรงนี้ด้วยนะ ปรับเปิดปิดได้นะคะ โดยใช้รีโมท เขาจะมีรีโมทให้ สระที่นี่นะจะสูงประมาณสักแบบ 60 เซนนะคะ เด็กๆก็ยืนถึง น้องฟาเก้นก็ยืนถึงนะคะ ว้าว ว้าว เฟียเป็นตัวอะไรคะ <laughs> ยูนิคอร์นค่ะ ไปหาเด็กน้อยดีกว่า โอ้ น้ำอุ่นนะคะทุกคน น้ำอุ่นมากเลย เขาก็จะแบบปรับเป็นน้ำอุ่นได้ด้วยนะ แต่มันจะเป็น shark นะ ทุกคนต้องหนีออกมานะ
อันนี้ baby shark
โอเค แล้วเฟียเป็นอะไร
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นนะ จะไปจับแล้วนะ 1 2 3 ไปแล้ว เดี๋ยวจับแล้ว วาย วาย โอ้ย โอ้ shark หนีก่อน shark ต้องหนีก่อนละ จ้า จบยังครับ เร็วหนี shark เร็วครับขึ้น เรามา ใส่ทะเลนี่สิปะเก้น
ฮะ
ยิ้มหวาน
มีสระน้ำด้วย
<laughs> โอ้ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเล่นนะ มีชิงช้าด้วยนะคะ อะไรครับ โอเค นี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฟียบ๊ายบายมาหมานะ
ไปเลย โอ้นี่ก็คือ Kids Club นะคะ เข้ามาเฟย่าก็เล่นก่อนเลยนะจ๊ะ บอล โอ้ Kids Club กว้างมาก อ่ะ เป็นคนขับรถเมล์แล้วหนึ่ง นี่ อันนี้ก็มีนะโหหลายคันมาก นี่ โอ้โห พี่เฟย่าของเรา อันไหนคันไหนคะ
มันไม่มีฐาน
นี่ไงเล่นเหมือน เฮ้ย ไปแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อุ้ย <laughs> เกือบหลุด โอ้ choo choo train โอ้โหขับ train เหรอครับ ขับ train เหรอครับ ไปแล้วครับ มีโต๊ะสนุกด้วยนะคะมีสำหรับผู้ใหญ่คนไหน สำหรับผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ตาปาเก็ตแล้ว <laughs> ไปนู่นเลยค่ะ เบาเบาเบา เก่งเก่งเก่ง
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ป้าลองทำสิ อ่ะ ป้ามา
เดี๋ยวค่อยเหยียบทีเดียว เหยียบเลยเหยียบให้มิดเลย
โอ้ยอันนี้เล่นอะไรอ่ะ เล่นยังไงอ่ะ อู้กดเหรอครับ เกมขับรถนะคะ นี่อ่ะป๊าเล่น ปึ้ง นี่สระน้ำของที่นี่นะคะ โอ้ไว้พรุ่งนี้เรามาเล่นกัน นี่ว้า <laughs> อันไหนครับ <laughs> อร่อยไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟไปที่ห้องนะคะ นี่ตรงนู้นก็จะเป็น Kids Club นี่ Kids Club ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันแล้ว วิว ว้าวเก่งมากเก่งมากค่ะ มาแล้ว ว้าวปุ้มเย้ เก่งมากค่ะ ทำอะไรครับ ย่ามาตะเดินไปนะมาเก็ต อ่ะเหยียบไป สดชื่น พี่เตย่าชอบอันนี้มากเลย ว้าว เฮ้ยปาเก้นครับ เนี่ยเดี๋ยวจะไปสไลเดอร์ข้างบนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสไลเดอร์ข้างบนนี้ เราก็ขึ้นมาแล้วนะคะนี่มุมสูงนะคะทุกคน เฮ้ยขึ้นบันไดมา นี่วิวจาก ข้างบน แล้วก็มาเจอโลมาตัวนี้ เฮ้ย โอเคไปแล้วนะบ๊ายบายโลมา เอาค่อยๆไปอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ต้องค่อยๆไปหน่อยเฮ้ย
ไปย่ามานี่เร็ว
โอ้ สนุกมากสนุกมาก
ไปย่ามันเหม็นสีตรง
เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะคะ มาเล่นมาขึ้นเล่นของลูกบ้างนะคะ เล่นอันไหนดีอะเล่นอันนี้เหรอ โอเค ว้ายเฟย่าลงไปก่อนแล้ว ปุ๋ง อ่ะตามมาตามมา ตามมา เราก็ค่อยๆลงไปนะคะทุกคน ปุ้ง นี่มีที่นั่งเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้ด้วย ป๊าป๊าติดเหรอ เย้โอ้ shark ครับ shark ครับปะ ใช่ shark ปะเราอะ อุ้ยหมุนตัว shark หมุนตัวครับ shark หมุนตัว ว้าขี่หลังป๊าป๊าไปเลย shark shark ไปไหนแล้ว shark จะเอ็ด shark โอ้โห shark จะไปไหนครับ shark จะลงโอ้โหโอ้โหดู shark ดู shark นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้ shark ไปไหนไปกินหมุนเร็ว โอ้หมุนยังไงอ่ะ โอ้หมุนเองโอ้โหโอ้โหโชว์โชว์ มาแล้ว ว้า เห็นเฟย่าไหมเฟย่ามาแล้ว เฟย่ามาแล้วเย้ เยี่ยมไหมคะ นี่เราก็มาอีกสระหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นสระแบบ ยาวยาวถึงตรงนู่นเลยนะงั้นเราจะค่อยๆไปกัน อันนี้ถ้าเกิดใครแบบว่ามาพักแบบเป็นพูลวิลล่า pool access นะ ก็จะเป็นแบบประมาณแบบลงได้เลยอ่ะ เปิดห้องมาคือลงได้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะว่ายไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นสระแนวยาว โอเคใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวมันจะมี pool ทางนู้น pool bar ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปกัน
คูบา
pool bar
คูบา
มีพ่อหนุ่มนะคะ พ่อหนุ่มนั่งตรงนี้นะคะ พ่อหนุ่มชื่ออะไรคะ เอ้ยพ่อหนุ่มมาแล้วเหรอครับ <laughs> โอเค แล้วมันก็จะเริ่มแบบ slope ลงเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ pool bar ว่ายน้ำไปกัน เปิดบ่าย 2ถึง2 ทุ่มนะคะ มาดูเด็กๆทำอะไรกันคะ cooking เหรอคะ <laughs> cooking เนี่ยโอ้โห cooking อะไรครับ <laughs> เอออะ <laughs> ไปนู่นละ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ นี่ตรงนี้จะเป็นที่นั่งแบบว่าจากุชชี่นะคะ มีเด็กน้อยนั่ง อ๋อ เด็กน้อย ใช่ไหมครับเล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย <laughs> เอ็นโป
ไม่ได้ดูแบบโบ
โอ้โห ต้องหมุนไปเรื่อยๆนะอันนี้ เกมนี้คือมันต้องหมุนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนขึ้น หมุนไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย